สวัสดีค่ะ น้ำฝนนะคะ วันนี้มาประกวด Lisa MC Idol ค่ะ หลายคนจะมีปัญหาเรื่องหน้ามัน หน้าเป็นสิว มีริ้วรอย แป้งที่ใช้มาปิดริ้วรอยไม่ค่อยดี วันนี้จะมาแนะนำแจ๊บค่ะ แจ๊บตัวนี้จะช่วยในการลดหน้ามัน แล้วก็มี shimmer ซึ่งจะทำให้หน้าเราดูสว่างใสขึ้น
แจ๊บ เพื่อนสาวดูแลผิวสวย
เพื่อนสาวดูแลผิวสวยแจ๊บค่ะ
หลายๆคนชอบแกะสิวอะไรใช่ไหมคะอะไรเงี้ย Scaderm
หลายๆ คนชอบแกะสิวมีปัญหาเรื่องสิวนะคะ วันนี้จะมา
แนะนำ
present Scaderm ค่ะ ตัวนี้ใช้ดีมากค่ะ เหมาะสำหรับผู้มีปัญหาเรื่องสิวริ้วรอยต่างๆ เพื่อผิวสวยใสเป็นธรรมชาติสแกครีมค่ะ
Scaderm ค่ะ
สกาเดิม
เออ